มาพี่มา
มาแล้ว
มาแล้วพี่
ล้ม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 เฮ้ย
ยิงใครได้ยิงใครได้
หมดว่ะ
หมด
ไอ้เฮียเดินมาเป็นเส้นตรงเลย
รวดเร็ว หาย หายวะ
เดินมาเป็นเส้นตรงเลย
หายอย่างไว
ที่ไหน
แอบได้พี่ข้างบนข้างบนข้างบน
ล้ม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 
สวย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 
แปดไม่มีแล้ว โดนกู
ตายตาย
สวย
สวัสดีครับชาวเดสเกมเมอร์ท่านผม gongza ครับไว้ท่านในเกม Delta Force กันอีกแล้วครับ วันนี้ครับเรามีโอกาสได้เล่นในส่วนของโหมด Operation กับทีมชาติไทยนะฮะในส่วนทีมหมูกรอบนั่นเองก็คือในส่วนของ Envy และก็ Sanctuary B นั่นเองที่เป็นโค้ชของทีมชาติไทยครับ
Knocked and locked.
มาดูกันว่าจะเดือดและมันขนาดไหนบอกเลยว่าเขาพาผมไล่ยิงสุดๆเลยครับก่อนอื่นลืมกดไลค์ sub แชร์ เป็นใจ gongza ด้วยครับโอ้โหดูแบบเขาดิครับทุกคนโคตรที่ และก่อนที่รับชมคลิปครับ ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมครับ ผมขอแนะนำ Termcodegame บริการเติมเกมมือถือเกมออนไลน์ เปิดให้บริการมากกว่า 3 ปี สะดวกปลอดภัยแน่นอนครับ และก่อนซื้ออย่าลืมใส่โค้ด TGBD 2024 เพื่อรับส่วนลด 3% สูงสุดถึง 50 บาท ก่อนจะซื้ออย่าลืมใส่กันด้วยนะครับแต่ตอนนี้ครับ Delta Force นะครับเปิดให้เติมผ่านทาง Termcodegame แล้วครับสำหรับใครที่สนใจครับ โดยแบบผ่านทางแพลตฟอร์ม Steam ครับเพียงแค่ใช้ UID ก็สามารถเติมได้เลยครับและสำหรับใครที่เล่นผ่าน Garena นะครับก็มีให้เติมเหมือนกันสำหรับ Termcodegame ครับไม่ว่าจะเล่นเซิร์ฟไหนก็สามารถเติมได้หมดเลยครับและนอกจากนั้นนะครับยังมีบริการเติมเกมให้เลือกอีกหลายเกมครับไม่ว่าจะเป็น ROV Valorant Call of Duty Warzone และเกมอื่นอีกมากมายครับและฝากกันไว้ด้วยนะครับสำหรับ Termcodegame ครับบริการฉับไวใส่ใจลูกค้าทักหาเพจ Termcodegame ได้เลยลิงก์อยู่ใต้ description ครับอย่าลืมใช้บริการกันนะครับ เฮ้ยกอฟอนี่คืออะไรอันนี้คือเพิ่มพลังเหรอ
ค่ะ ปั๊บป่าพี่ผมลืมเปลี่ยนภาษา
อ๋อโอเค
ก่อน
เดี๋ยวเราผมสแกนเลยเฮ้ย
I'm watching.
ระวังข้างบนอ่ะพี่
มีบอสอยู่ข้างบนไม่ใช่เหรอพี่
มีเหรอ
ฮะ
ผมได้ยินเสียงผิวปาก
มีเหรอ
เฮ้ยสับแล้วว่ะ
มีเสียงผิวปากข้างบนอ่ะ
มีคนอยู่ Intel มีคนอยู่ Intel
อืม
เทลประตูเปิด
นี่ปะ
Hostile target located.
น่าจะใช่อ่ะพี่
อ๋อข้างบนปะ
น่าจะข้างบนพี่
เออนั่นข้างบนห้องพยาบาลอะ
เราเคลียร์ Intel ก่อนได้นะ
ต้องเป็นอีเวนต์เนี่ย
สรุปขึ้นไปตีข้างบนนี่แหละปะ
แต่ว่ารูปผมรูปไอ้หมอแล้วนะ เอ้ยมันบวกกันฝั่งนี้มันบวกกันฝั่งนี้หน้าผมหน้าผมฝั่งยาวหมอหน้ายิงให้ตัว
ไป อ๋อเห็นแล้ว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 
น้องหนึ่งน้องหนึ่งพี่
สแกน
น้องสองน้องสอง
ทำให้
มาอีกข้างหน้าเลย
ตรงนู้นตัวตรงนู้นตัว
ขวาใกล้ปะ
ไม่ชัวร์
เหมือนขวาใกล้ก็มีนะ
ขวาใกล้มีขวาใกล้มี
อันติ
ไประวังในห้อง
ล้ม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 ขวาละ อันตีมา ต้องระวังนะพี่
สองตัวสองตัวสองตัวตัว
ขวามาขวามาขวามา
น้องน้องน้องพี่น้องข้างนอกน้อง
มีตัวตรงนี้ตรงนี้
Target located.
ผมโดนโอ้
น้อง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 
ด้วยผมด้วย
ตรงนี้ตรงนี้ขวานี้ตัวนึง
แต่ตรงที่เป็นผมรี
แม่งโดนสองตีเฉยว่ะ
ตัวผมจะหมดเนี่ย ผมยิงมันน็อกตัวไกลเหมือนกัน
ใช่มันเหลือแฮกคออีกตัวหนึ่ง
น่าชุบได้พี่รีก็ได้
การพี่ขอ7 วิ
ฮะ
แฟดมา
อยู่ประตูหลัง
กูว่าคุณตี้ว่ะถ้ามันแฟด
ผมดูอยู่ พี่
ใช่คนละตี
คนละตี้ผมยิงแค่ข้อน็อก
ตีหนึ่งด้านขวาตีหนึ่ง ด้านนอก
Better next There has been a break.
ทำกรอบแป๊บ อันนี้คือเสียงอะไรอ่ะ
เข้าเลยพี่ เสียงบอสข้างบนพี่
น่าจะบอสข้างบนเลย
อ๋อมีบอสเหรอ
มันกระโดดเช็ค
ที่ไหนพี่เป็น กระโดดเช็คเหรอ
มันกระโดดเช็ค
สแกน
Wait for my intel. Enemy right there.
ตรงนี้
Enemy here.
ผมเด้งผมยิงเด้ง
เห็นแล้ว กำลังตาม
เจ็บมากเจ็บมากอีกตัวน้องตัวหนึ่งน้องตัวหนึ่ง
ข้างนอก ข้างนอกล้มปะข้างนอกล้มข้างนอก
ข้างนอกตัวเดียวข้างนอกหน้าตัวเดียว
อ๋ออยู่ขวาเฉยนึกว่าโดดมาซ้าย โอ้โหเยอะเกินนี่ <laughs> เฮียตีเคแมปมาเนี่ย
โดนไอเคดอง
มึงกี่ตีเนี่ย
ได้แล้ว
ได้ครับพี่
มีบอกว่าวะมีแหละมี จำได้ว่าซื้อไว้ เปิดละ
อีกฝั่งหนึ่งมา เข้าห้องขวาก่อน เดี๋ยวยึดแรมบนได้ เดินแรงอ่ะ
วิ่งไวจัง นี่อ่ะบอกเลยของดี power supply
เฮ้ยอยู่ห้องนี้พี่อยู่ห้องนี้ห้องนี้ออกไม่ได้ออกไม่ได้ห้องนั้นตันห้องนั้นตัน มอยยิง
โอเค
มีแชปเปิดมีแชปเปิด
เจ็บมากเจ็บมากหมูนัดเดียว
อยู่ในห้องเหรอ
ให้พี่ก้อง
ใช่พี่เนี่ยปาเน็ตปาของได้นะมันเจ็บมากมากเลยอ่ะ อยู่ฝั่งซ้ายพี่
ไหนเข้าไป
ผมล็อกซ้าย ระวังแชปเปิดนะ
มาโดนตีโปผม
โดนก่อแตกก่อแตกก่อแตก หาโดนไฟดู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 ล้ม
หน้าตาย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 เดี๋ยวเรารอรับตัวนอกต่อ
อยู่ซ้ายอยู่ซ้ายตายไปแล้วซ้ำแล้วตัวนั้น ตรงนี้
ผมล็อกซ้ายฮะ
Enemy here.
บล็อกหน้าประตูผีอยู่
ยิงกับดักเจฟเฟิร์ด
เพื่อจะน็อกอยู่ตรงบันไดพี่โอ้โหเหี้ย สำลักกำไร
Find them. Enemy right there.
ซ้ายตัวหนึ่ง
น้องหนึ่งน้องหนึ่งอยู่ข้างบนตัวท้ายอยู่ข้างบนตัวท้ายมันเจ็บมากเชฟเพิร์ดอะตอนแรกอะผมถ้ามันไม่ได้รีนะ ผมยิงมันเกาะกับแตกมันน่าจะเกาะทอง
ไหนวะ
ตัวเดียวตัวเดียวพี่ตัวเดียวตัวเดียว ข้างบนข้างบน
โดนพี่โดน
โดนแมลงโดนแมลงโดนแมลง
ตายตายตาย
สวยพี่ พี่เป็นแต่ผมได้พี่
มันนอนนะดิ เฮ้ยมีโอ้เซตน่ารักจัดเลยตัวเนี้ย
ระวังมีคนมาอีกนะพี่
ได้ อุ้มกล่องไปให้
Warning. There has been a break-in.
อันนี้
All security personnel on high alert.
กลางสับ
อุ้มกล่องมาไว้
ทางล่างเหรอ
โอ้กลางล่างยิงกันเดือดๆเลย
ใช่
เฮ้ยมีคนโดนแบน
เฮ้ย มีคนโดนแบน
<laughs>
เหี้ยยิงเดือดๆไงโดนแบนแม่งเลย
เดือดจัด
พวกโรยทางลัดไปเนี่ยพวกเล่นเซตไกลอ่ะ
ตอนเราน่าไปรับมันนะเนี่ย
ไปดิปะ
ไปดิ
กูไม่รู้ว่าตัวกลางที่มันยิงแล้วมันโดนแบนนี่ใช่มันหรือเปล่าเพราะว่า
เออมันยิงอยู่แล้วมันก็
เสียงเงียบไปเลย
แบนเลยแล้วก็แบบหายไปเลย
เจอแล้ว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 อยู่ตรงนู้น
อยู่ไหนอยู่ไหนพี่
อยู่ตรงทางออก แฮกคอสกิน
ทางออกข้างหน้ายาวๆอะเหรอ
ประตูออกตรงกลางเลยเออเลยไปลิมิตไปเลยอ่ะไกลๆอ่ะ แฮกคอสกิน
เดี๋ยวเปิดประตู
ตรงไหนนะซ้ายหรือขวา ตรงนู้นปะ
อยู่ฝั่งขวาพี่
ตรงนี้พี่
Come this way.
ประมาณตรงเนี้ยที่ผมเห็นนะ
แดน
Detecting. Enemy located.
นั่นไง
นั่นไง
สองตัว
โอ้
Target located.
น้องหนึ่งน้องหนึ่ง เหลือแค่ข้อสกิน
Hostile target located.
โอ้ my god อ้าว
เจ็บเจ็บเจ็บ
อุ้ยยิงติดยิงเด้งติด
ซ้ายตัวหนึ่ง
Enemy here.
อุ้ย
การระวังกัน น็อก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 ให้คอน็อก ตายพี่กล้องเหรอพี่
โอเคมันอยู่ในห้องกระจกห้องกระจก ห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้ปิงผมปิงผม
โอเคโอเคโอเค
ผมมาตีให้
ผมตามเพื่อนมัน
โดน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 
โดนมักโดนมัก
มองผมต้องเข้า เดี๋ยวนี้ นี่ข้างใน
Hostile target located.
ตาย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 พี่
โอเคโอเค
นี่แหละไอ้ตีนี่แหละที่โดนแบน
<laughs> เอียตี้โดนแบนด้วย
ว่าแล้ว
เปิดขึ้นลิฟต์ข้างบนนี่ไงรวยเลย
โอ้ผมได้ของแดง
สับละ
ไอ
ได้เลย
อ่าพี่ก้องมาเอาไหมพี่
เฮ้ย
ของแดงของแดง
รวยเกิน
ผมให้ผมให้
รวยเกินไม่มีฮะไม่มีสิทธิ์ที่จะปฏิเสธเลยผม <laughs> ไม่มีฮะไม่มีคนดีพอครับผมใครให้อะไรเราต้องรับไว้นะครับ
<laughs> พี่
มันวางอย่างนี้เลยเหรอหรือว่าอยู่ในเซิร์ฟเวอร์
ของดีของดี มันอยู่ในตู้พี่มันอยู่ในตู้
โอ้โห <laughs> เอาไปเก็บยังไงอ่ะแม่ง save ก็เข้าไม่ได้ โอ้ my god
มีที่ปลอดภัยคือพก dog tag ไว้สองอันพี่แล้วรอ
อ๋อ
<laughs> รอบินกันรอบ
เอาข้างบนแม่งเลยบินละ
พี่เห็นท่าไม่ดีพี่วิ่งหนีเลยปล่อย
เออ
ไม่เห็นพระถ้าไม่ดีปล่อยผมตายเลย
พวกผมไป
กูบินละคราวนี้แบบกูไปแล้ว ถึงเวลาโบยบิน
<laughs> หรือจริงๆพี่ก้องออก
โอ้โห
dog tag ได้เลย
โอ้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 จระเข้โอ้โอ้
ไป โอเค
โอ้จระเข้ ไฟไหม้อีกโอ้
ไม่แน่ใจแต่การระวังไว้แล้วกัน
เฮ้ยคนพี่เบนซ์ เนี่ยมันไม่ใช่หน้าประตูมันเข้ามาแล้ว
มันสแกนผม เดี๋ยวให้นะ กล้องหนีได้นะพี่
เฮ้ย ผมจะดูเหตุการณ์อยู่ข้างบน
ไหวแค่นั้นแหละไอ้นั่นแหละ
ตัวเดียวตัวเดียวเหรอ
ใช่พี่ตัวเดียวตัวเดียว
ตอนนี้เห็นตัวเดียวพี่
ออกมาละ
ดุ้งเลยเมาส์ก็เด้งเลย
Stop complaining. Get up and fight back.
<laughs>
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 ตกใจเล็ก
โดนหนู
อย่าย่อ
น้อย
โดนหนูลูด
รูถ่ายไปเลย
กูว่าแล้วกูได้ยินเสียงอยู่ กูก็นึกว่าเสียงมันเปิด
เอ้ยเอ้า โอ้มันยกไปแต่ปืนผมโอ้โหมันเปลี่ยนโอ้โหมันเทิร์นทั้งตัว
เทรดนะเทรด
<laughs>
ยังเดินฟาร์มอยู่ข้างบนอยู่เนี่ยไม่ได้เลยเลย
เราไปรีเลทได้ พี่ก้องได้กี่บาทแล้วเนี่ย
2 ล้าน 2 ล้าน 2อุ้ยอะไรยาวๆ
อุ้ย
solar panel
ปืนหรือเปล่า
compound bow บ้าเลย
ออกดาว
This might be useful.
อุตส่าห์เจอแบบกลับแบบของดีเลย compound bow แม่งเอ้ย
อุ้ยคน ชิบหายแล้ว
ไหน
กำลังวิ่งไป
กำลังไป
ฝั่งนี้ฝั่งนี้มาจากกลางตรงนี้
เฮ้ยเดี๋ยวแฮกคอนี่
เฮ้ย แค่คอนี่ข้างไหนอะข้างหลังปะ
Come this way.
ไม่พี่ไปอยู่ข้างล่างพี่
โอเค
อาการมันช้ามึงไม่ได้
มันอยู่ข้างล่างตรงพิงผมเออผมยิงมันเจ็บตัวนึงมันอยู่กลาง
สแกน
นี่พี่ก้องลองตรงนี้พี่
Where are they hiding? No more hiding.
สองตัว
เฮ้ยสามตัววะ
ผมเจอสองนะ
หายแล้ว มีไวรัสแดนหลังผม
มันขึ้นมาไม่ได้กัน
ตายเนี่ยนะ
นี่ตรงนี้ กูล็อกอยู่พี่ก้องลองโดนยิงหลังอะพี่
โอเค
ผมไม่ดีแล้ววะ แป๊บนึง
น่าต้องถอยวะ
ผมรู้แล้วเดี๋ยวเราทะลุกลางออกไปยิงมันเดี๋ยว
วิ่งล่างทะลุกลางมา
พี่เบนซ์ผมจะเปิดประตูแล้วผมจะแดนไป
ว่า
สแกน
หลังพีระมิด
80
เดี๋ยว
<coughs> 90 90
รอสแกนวะ
เดี๋ยว เดี๋ยวเราสแกนเดี๋ยวเราสแกนแล้วเดี๋ยวผมจะแดนไปหลังพีระมิดผมจะแดนไปเอาจุดให้
ถ้ามีซ้ายเดี๋ยวตีให้
สแกน100ชาร์จ
ประตูนะพี่หนึ่งสอง
1 2 3ยิง
Let me detect first.
3
Hostiles detected.
เด้งมา
โอ๊ยเหยียบกระเด็น
ผมดูอยู่
หน้าชาร์จหน้าชาร์จถ้าผมกระเด็น โดนแฟด
Got
โอ้ยไวรัสตัวฉีกไม่ตาย
โดน ไปโดน
Enemy here.
ผมยิงเด้งไปผมยิงเด้งไป
เน็ตระเบิดไป โดนระเบิดโดนระเบิดโดนระเบิดหลังนี้
Watching.
หลังตู้ตายยังหลังตู้ตายยัง
สวย
ตายตายตายเหลือมันได้เหลือมันได้เหลือมันได้
มีไว รัสแดดออกไปข้างนอกไวรัสแดดออกไปข้างนอกไม่ผมยิงมันเจ็บแล้ว
โอเค
มันแดดไปแถวนี้
แทงแม่งแทงแม่งเลย มีสแกนอยู่ 64
เกมอาจจะเปลี่ยนเล็กน้อย
นี่ถือธนูไว้นี่ไม่มีลูกนะถือไว้เฉย
<laughs>
เมื่อกี้มันแดดไปฝั่ง
อยู่ข้างในปะ
ผมยิงแม่งแบบเกาะแข็งแบบเจ็บมากๆเกือบตาย
มีใครเอาหมวกใหม่ไหม หมวกใหม่ใกล้ฉัน
มากเจ็บมากปิงผมหัวแตกหัวแตก
โอเคกำลังไป
เกาะแข็งเลย
โอ๊ย
Wait for my intel.
อยู่ข้างในอยู่ข้างใน
พี่ก้องสวย
ตาย
ครับ
โอ้ยเกือบไปแล้ว
รับช็อตรับช็อต
เกือบไปเร็ว
โดนหนูอ่ะ เกือบโดนหนูอีกรอบ
เออ8 นาทีพี่เบนฝากวิ่งสับแล้ว
โอ้ ห นูสกาด้วย
เอ้ยเดี๋ยวผมวิ่งสับเองผมวิ่งสับเองผมไม่ได้ยิง
เฮ้ยมันน่าจะมีปืนนะเนี่ย
อาการมีหมวกเอาหมวกใหม่ไหม
โอ้โห
เดี๋ยวค่อยเอา
มันมีคิวบีเซต
เดี๋ยวค่อยมา
มันน่าไปยิงตี้อื่นมา
โดนหนู เพราะผมได้แต่ AK ว่ะ
ตายเกือบตาย
ตาจะบอด
ไม่เอา โอ้ยเฮ้ยฮอเป็นไรเมื่อกี้ฮอข้างบนกลับเหรอ เอือ
ด้วย
2.6 ล้านโอ้ยิง ตะเข้าไปหนึ่งคน
เนี่ยบนเลย
Keep an eye out for anything
ไปผมเปิด มาเพื่อเปิด ซาอีดป่ะเขาบอกมีซาอีดป่ะเมื่อกี้เห็นพูดอยู่
เนี่ย
ใช่
Identity authenticated.
บอกกับการสับเข้ามา
Welcome to the new Tower of Babel.
โอ้มันเปิดกลางล่างมันเปิดกลางล่าง
โอเค
เรารับกลางปะล่ะ
เนี่ยผมกำลังวิ่ง
กูละ
อู้จ้า
ว้า
Warning, there has been a break-in.
มันยิงอะไรกันวะน่ะ
All security personnel on high alert.
มาพี่มา
มาแล้ว
มาแล้วพี่
ล้ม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 เฮ้ย
ยิงไฟได้ยิงไฟได้
หมดว่ะ
หมด
ไอ้เฮียเดินมาเป็นเส้นตรงเลย
รวดเร็ว หาย หายวะ
เดินมาเป็นเส้นตรงเลย
หายอย่างไว
There has been a break-in. All
ซ้ำหมวกกัน
มีอีกที่นะ มีอีกที่
security personnel on high alert.
มีตี้เหรอ
เดี๋ยวผมมันตัดประตูเดี๋ยวผมค่อยมารุด เปิดแล้ว น้องหนึ่งน้องหนึ่ง
พี่ล็อกขวาอยู่กัน
สแกนเอาให้ สแกน เอาให้
Wait for my intel.
อ่าฮ่า
ขวาสองตัว
Target located.
เด้งนะ
เด้งเด้งเด้งหมดเด้งหมดปะ
อุ้ย ทำไมกูมองไม่เห็นมันวะ
สวยปะสวยไปตัวปะ สวย
หมดพี่หมด
ภาพตัด ภาพตัด
มันอยู่ตรงนี้อ่ะมุมแม่ง
คิว
Come this way.
โคตรยาก
เอ้ยมีคนเปิดประตูตรงนี้มาไม่รู้คนหรือบอท
Time to fight back.
แป๊บนึงไงผมดูฮะ
ผมไปตับข้างบนดีกว่าเราไปทำกิจกรรมใหม่กันดีกว่า
อ๋อมันกิจกรรมใหม่ใช่ไหมมนโอ้โหมันยิง
ได้เป็นคอน
ใช่พี่
กันไม่หยุดเลย
เทนต์ด้วยพี่ก้อง
เฮ้ย
เฮีย
แป๊บนึงมา
กิจกรรมใหม่มาแล้วมึง มาเป็นตัวเลย
ตกใจเลยมายืน มานั่งมอง ต้องเกาะอีกแล้วกู
Are you?
ล้มล้มล้ม
อุ้ยออมเบ้
สวยพี่สวย
ผมมาตีเช็คซ้ายฮะ
อืม
ไม่เหมือนอยู่บนแรมเลย
เสร็จน้องๆ
เซ็ตน่ารักน่ารักเราสักเฮ้ย K437 เลยเนี่ย 600,000โอ้โห
เหี้ยพี่
เออ
ทำไมตัวผมกับตัวพี่มันต่างกันวะ
ไม่นอนแล้ว
คือแต่600,000แล้วก็หลีกใหญ่สุดอะหลีก20อะ
อ๋อ ตัวผม <laughs> กระดาษ ไม่ได้เสียงใคร
ไอ้มันตุกตุกตุกอยู่
เออใครตุบๆวะ
ประตูด้วย ดูก่อนแล้วกัน การฟังเป็นประตูนะ
ตรงไหน แบบเฮ้ย
ไม่มีข้างในในห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้ตัวนี้
ผมว่าผมเจอ
Hostile target located.
ห้องนี้นึง
ตีใหม่พี่
อ่าฮะห้องนี้ตัวนึงนะ
เฮีย
ปล่อยดูพี่ กันออกมากัน
ไปแล้ว มีลูน่าแฮกคอแล้วก็ลูลู
ปล่อยมันโดนปะเราเข้าห้องหมอปะ รีเซ็ต
ไป
ไม่รู้ตัวนอกเลย
เก็บปืนมาแล้วเรียบร้อย
ไม่เป็นรีตัวแล้วเดี๋ยวเราบวกได้นะถึงแล้ว
พี่รีละพี่รีละพี่กำลัง ดูลิฟต์กลางให้
โดนระเบิดผม
ผมเนตไป เนต
แต่กระสุนทองเล่นก็ได้ปะ
โดนระเบิด
กล้องลองนะพี่ ลองโดนหนู
เสียงเดินตรงนี้
Let's go here.
โอ้โหเซตนี้หนูเลยเฮ้ยโอ้โห SR 3M 400,000 500,000มึงแต่งอะไรกันมาเนี่ย
ตอนนี้ยังไม่ได้รูทอะของไอ้กันปะ
ว่าอันนี้ของผมป่ะ
ไม่รู้อะน่าจะมีตัว
ไม่รู้อะ
ผมยิง2ตัว
ผมยังไม่ได้รู้เลยสักตัว
พี่ไม่ได้ยิง
ไปดู
ถ้ามีสแกนบอกนะพี่สแกนเข้า
มีแล้ว
This way.
เข้าห้องเหรอ
การแทงเข้าไปอะใช่ครับ
อ๋อเข้ารูนั้นใช่ไหม
Copy that.
ใช่
ผมเห็นกระโดดเข้าไปสองตัวระวังอูรูลูมันดักข้างนอกนะ
Detecting. Found them.
รู้อยู่รู้อยู่รู้อยู่
เออรู้อยู่เหรอรู้เดี๋ยวชุบหน้าชุบนะ
เอ้ยรู้อยู่ เออ
เกดอก
Supplies on the way.
ข้างบนเลย
มีคนเด้ง
Tossing blinding gas.
โอ้ยโอ้โหเดินมาตัดผม
อยู่ไหน
แอบได้พี่ข้างบนข้างบนข้างบน
ล้ม
สวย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 
ยังอยู่ไหม
พี่เป็นเอาผมได้นะ
นะฮิวก่อน
ยิงเอาพี่โอเคไม่โดน
Quiet.
7 วิ
I'll fix you up in no time.
วางโดนไฟพี่
ไม่โดนไม่โดน ไปหมดแล้วไปหมดแล้ว กันทำมา
เราไปยึดเอาแรมได้ปะเราไปยึดเอาแรมได้ปะเอาศพเพื่อนมันแล้วเราค่อยโฮ
ซ้ำหมวกแป๊บนึง
ยังอยู่ยังอยู่ข้างบนตัวหนึ่ง
เอ้ยข้างบนพีคที่เดิมเลยที่เดิมเลยขวาบน ขวาบนหน้าห้อง B3
โอเคซ้ำหมวกซ้ำกรอบแป๊บ
ก็หมวกแตกเอ้ยไม่ใช่เกาะแตก กันลองซ้ายขวา
ผมได้มุมผมได้มุม
ผมมีสแกนรอแป๊บนึงรอแป๊บนึง
ดูมันออก
10%
Changing mags.
เหมือนผมได้ยินเสียงคนวิ่งฝั่งนี้
สแกน
ขวาขวาขวาตัวหนึ่ง
Let me No more hiding.
โอ้ปาไฟมาโอ้ผมโดนไฟ
Blinding gas on its way.
มันชูเพื่อน น้องสองน้องสอง
เดี๋ยวข้างในตัวเดียวปะ
หน้าผมหน้าผม
ใช่พี่
Target
แปดไม่มีแล้ว โดนกู
ตายตาย
สวย คนตีเนาะ
เออตึงเกินนะดิ โอ้โหเอเคดอง
Reloading. Cover me.
เก็บเลยเก็บเลย
นี่ก็ดอง
ผมอยากได้เกาะใหม่อ่ะผมซ่อมเกาะหมด <laughs> หมดไปแล้วเนี่ย
เออผมก็ไม่ต่างกันอ่ะ
ผมมีซ่อมให้นะผมมีซ่อมให้
นี่อะไรอะฮะ
drop ให้ที่พื้น
Thank you bro
ผมอยากไปเก็บไปก่อนตัวนู้นมากเลยอะ
คอนเทนต์พี่
พี่แตกก่อนพี่ <laughs>
ผม
ดูแบบ
เปิดปั๊บ
เฮ้ยมีเดเวนด้วยมีเดเวนด้วย
คืออะไรอ่ะมันโอ้นี่ไง
บอสคุกพี่
เออนั่นไงบอสคุกโอ้นี่ไงบอสเอ้ยโหมันอยู่นี่กันหมดเลยเหรอ เฮ้ยมันเลงเราแล้ว
หายอ่ะ หายอ่ะ
มาแล้วพี่
อ๋อมันคือมันบุกที่นี่เหรอ
ไปงั้นเราไป
โอ้
ค่อยๆตะแลมตะแลมยิงมา
นู่นไงไซยิดอยู่นู่น
มา
This way.
เออไซอิด
อันนี้มันยิงกับใครอ่ะเออมีไซยิดด้วยไซยิดอยู่ซ้ายนะ
มีไซอิดด้วยเหรอ พี่ไซอิดมาไซอิดมาไซอิดขึ้นมา
Let's go here.
ใช่เหรอ
พี่เบนยิงได้ปะพี่เบนยิงได้ปะผมเกมเต็มอยู่พี่
ไม่
เออ
กูรอฟันอยู่
รอเลยรอเลย
ว่าฝั่งนี้ปะวะ เฮ้ยไม่ขึ้นมาพี่
นี่ไซยิดอยู่นี่
Come this way.
ยิงมันยิงมันยิงมันเออสวย
ครับ
Reloading.
พี่ยิงเลยพี่
ไซยิดไปแล้วหนึ่งเลย
พี่จะได้คอนเทนต์
ไปเลยไปเลย
เอาเลยพี่ โอ้ยพี่ลุยเลยครับ
โอ้โหโอ้โหบวกแตกเลย
<laughs>
บวกแตกเลยไม่มีซ่อม
เฮ้ยพี่ผมมีซ่อมให้ครับ
เออ
นี่พี่
แม่งยิงโป๊เดียวไปเลยอ่ะ
เดี๋ยวผมยิงลูกน้องให้พี่ยิง ลูกไอ้หัวหน้ามันเลยพี่
เฮ้ยมามัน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 
ต้องให้มันดันมาต้องให้มันดันมาเราพอยิงได้อยู่
อยู่ข้างล่างพี่ก้องมันอยู่ข้างล่าง
โอ้ซ่อมเหลือ4บ้าเอ้ยดูมันเทปอด
รอไหมรอให้ไหมดีเงี้ย
เฮ้ยอยู่ไหนอะ
หมดแตกแล้วลองลุยเลยพี่
Acting like my weak and pathetic uncle.
ปาพิษพี่
ตายตายตาย
ไปแล้วเหลือลูก
สวย
โอ้โห
น้อง ยิงลูกน้องให้
โอ้โหลูกน้องมึงใส่อะไรมึงใส่เกราะอะไรเนี่ยอยากได้จังเลย
หมด นั่นชูดนั่นชูด
เฮ้ยมีอีกตัวนึง มีสองตัวเลย
มีตัวอะไรอีกอะ
อะไรอ่ะเอ็ก
เนี่ย บอท
โอ้ my god
ผมตั้งไหมเนี่ยยิงบอท
เฮ้ยเดี๋ยว
เออ มีบอสอีกตัวเหรอ
ไอ้มันเป็นลูกน้องเว้ย
อ๋อ หมดแล้วเนาะ
โอ้
หมดแล้วครับ
โอ้ยอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่มีบอสนี่ไงบอส แบ็คเกตอะ
อ๋อบอสฮอ
ไม่แบ็คเกตก็ บอสรายลีอะ I don't know which one วะ
ผมโดนบอทฮอยิง
โดนบอสฮอยิง <laughs> เอาข้างบนนี่คือแบบ ที่ฮาวอกคือตายหมดเลยอ่ะ
ไปเบิร์ด
ไม่รอด
งั้นไม่รอดดีดูขนาดพวกกูยังโดนยิงหัวแบบ แต่มันได้นี่ด้วยนะมันได้อะไรนะ อะไรอ่ะ ยาทดลองเลเวนนี่มันได้อันนี้ด้วยนี่
This might be useful.
เอาออกไม่ได้ออกไม่ได้มันต้องใช้เลย แต่มันก็ต้องปักกันดิไปเลย
ใช่ครับ
ปึ๊บปักปุ๊บ นี่ไง
ไม่รู้เลือดลดไหม
บาดแผลเลือดไหลแต่ว่า เสียเลือดต่อเนื่องแต่การปลุกอะดรีนาลีนพุ่งพล่านช่วยฟื้นฟูพลังชีวิตและระงับผลข้างเคียงทั้งหมด เลือดลดแต่เลือดเพิ่มอะไรวะ
I've got it.
พอใช้ภาษาไทยจะงงๆหน่อย
เอออ๋อยิงศัตรูแล้วดูดเลือดถ้าศัตรูแล้วดูดเลือด
อุ้ย
แต่ว่าเลือดลดเรื่อยๆอ๋อ
คุณนึกว่าเล่นโมบ้า
ใช่ใช่เนี่ย อ๋อ
ดีวูฟดีๆนี่เอง
มีวูฟดีๆนี่เอง
เออใช่ใช่ดีวูฟดีวูฟปักแล้วกลายเป็นดีวูฟ
<laughs>
เนี่ยเลือดอยู่เฉยๆแล้วเลือดจะลดแต่ว่าพอเมื่อกี้จัดการบอทปุ๊บเลือดขึ้นเลย
เฮ้ยเราขึ้นฝั่งนี้ต้องให้พี่ก้องสแกนลงไปวะ
2 ล้าน 2 นี่คือ 2 ล้าน 2นี่คือไอ้นี่ล้วนๆนะแบบเก็บจากปืนจากพวกมันล้วนๆ
ไม่รู้มีหนูดักอยู่เปล่า
สแกนลงไปเหรอโอ๊ย
One way to find out พี่สแกนชิ่ง
Move to this place.
ตรงนี้น่าจะได้มั้ง
เหรอ ได้เหรอ
ใช่ครับ มันจะมีมุมหนึ่งที่มันจะเด้งออกไปข้างนอก
แต่มีคนกดนี่
นี่ วิธีนี้พี่เอาหน้าเราลงไปเช็ค
อ่า
เฮ้ยคน
โอ้กูโดนเลยไฟไหม้
เอาไปปะ โอเคเลย
ไงล่ะเช็คปุ๊บเจอปั๊บ ตัวเดียวเก็บครบ
แม่งเบิร์น
เลย
ขึ้นนี้ไม่ได้อะขึ้นสลิงไม่ได้อะ
ใช่
มันให้ปัด
นี่ฮะจาก2 ล้านเหลือ300,000
เลยเมื่อกี้
อะไร
เออ
เราได้ <laughs> คอนเทนต์
<laughs>
ลิฟต์ไหม้เลย